ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวยามเย็นครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน มาเที่ยวสวนเมลอนสวนเมลอนของไทยตามผมมาครับตามมานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้น้องชื่ออะไรครับช่วยแนะนำชื่อหน่อยครับ
สอครับ
ก็แล้วที่นี่ที่ไหนครับ
ตำบลคำดีครับ
อำเภอ
บางปะกง
จังหวัด
ฉะเชิงเทรา
ครับผมแล้วอันนี้คือสวนเมลอน
ครับผมครับ
ครับผมเอาเมลอนตรงนี้มันกี่เดือนแล้วครับ
45 วันแล้วครับ
45 วัน45 วันนี่ซอฉีดโสมแดงไปกี่ครั้งแล้วครับ
หนึ่งจำไม่ได้ก็หนูจะฉีด3 วันหนึ่งครั้งครับ
อ๋อ3 วันหนึ่งครั้งแล้วอัตราการฉีดกี่ซีซี
ครับผม ครับผม หนูจะฟ้าแดงนะครับเนี่ยขอดูนะครับ ตัวนี้นะครับ
ครับ
10 ซีซี 10 ซีซี
ต่อน้ำ
ต่อน้ำ20 ลิตร
20 ลิตรแล้วใส่อะไรบวกด้วยครับ
ใส่อันนี้นะครับ
คุณหมอ อันนี้
TKO
ก็
1 ช้อน
ครับ
ใช้น้ำ2 ชั่วโมงครับ
โอเคครับเกษตรกรได้ยินไหมครับอันนี้เกษตรกรตัวจริงครับ
มันจะใช้ลองดูกันนะครับหนูจะใช้มันหลายรอบแล้วที่ยาตลาดนี่ครับผมจะใช้มาไปไม่ได้งานนะครับผมใบไม่เหลือนไม่ได้เกณฑ์เลยครับหนูจะใช้ลองดูไอ้นี่นะครับผม
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ซอมแดน นะครับผมแล้วก็ใช้ไอ้นี้ด้วยครับผม
TKO อันนี้
TKO
คุณซอ พาดูหนะครับฉีดแล้วคุณซอก็ฉีดนี้ไปด้วยก็ได้ครับแล้วครับ
ครับผมครับเดี๋ยวพอจะฉีดให้ดูนะครับผม
ครับผม
วิธีฉีดนะฮะ
ครับผม ครับผม
ตามเข้ามานะครับ
ครับตามมาเลยครับตามมาพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกเมลอนตามมานะครับ
นี่ฮะ
ครับคุณหมอระวังนะครับ
ง่ายๆนะครับผม ง่ายๆนะครับ
นี่ครับ โอ้โหสุดยอดยาท้องตลาดนี่ต้นมันมีปัญหา
ต้องมีประหารใบไม่เหลือนแล้วก็รากมันเน่ามันเสียมต้นมันไม่ได้
ครับ
ใบมันเหลือง
กินเลยนะครับผม
อ๋อ
รากเน่า
ลำเน่าครับผมไม่
ครับ
มันเสีย
ครับผม
ได้กินเสียหายครับผม
หาย
อ๋อถ้าใช้
แต่ใช้โสมแดงแล้วดี
โทษนะครับ เราใช้โสมแดงเนี่ยคือแต่ก่อนนั้นเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์คือยาท้องตลาด
ครับผมครับ
ใบเหลืองรากเน่า
ครับผมครับ
มันจะเป็นเยอะไหม
ออกเป็นเยอะนะครับผม
ตั้งแต่มาใช้โสมแดงนี่ของเรามีอาการอย่างนั้นนะครับ
ไม่มีครับมันดีมากครับผม
โอ้โหครับพี่น้องเกษตรกรครับ อันนี้คือคุณซอยืนยันเลยครับว่า ใช้ตัวยาท้องตลาดเมลอนรากจะเน่า แล้วใบมันจะเหลืองแล้วผิวนี่มันจะไม่สวยอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ครับคือก็ไม่สวยครับคือไม่สวย
ผิวไม่สวยครับ ครับ ผิวไม่สวยแต่ตั้งแต่มาใช้ตัวนี้
ครับผม
ตั้งแต่มาใช้ตัว
โสมแดง
นี่ครับ โสมแดงเพชรบวกอะมิโนแล้วซอจะใส่ตัว
ซอนเดนฟิ
TKO
ที่คืออันนี้ป้องกันเชื้อโรคนะครับผม
ครับป้องกันในพวกเพลี้ยไฟไรแดง
ป้องกันเชื้อไฟเชื้อโรค
ครับ
อยากมันแมลง
ครับอันนี้ครับ
มัน ป้องกันได้หมดครับอันนี้ครับ
<laughs> เป็นไงครับยืนยันจากซอครับซอครับผมอันนี้ซอ
นะครับผม มันจะดูไกลๆนะครับดูใกล้ๆนะครับผมครับผม
ใช่ ดูใกล้ๆเลยครับดูใกล้ๆครับแน่ซอบอกดูใกล้ๆครับ
จะได้แจวนะครับผมจะได้ เห็นชัดๆนะครับผม
ชัดเจนนะครับ
โอเคนะ
อันนี้ใช้แล้วมันประทับใจแล้วผมอยากจะให้ซอ
โอเค
อยากจะให้ต่อฝากความมั่นใจกับเกษตรกร
ครับผมครับ
ว่าใช้ตัวนี้มันประหยัดต้นทุนยังไงดียังไง แล้วประทับยังไงเชิญครับลองให้ความมั่นใจหน่อยครับ
อ๋อผมก็เลยมันใช้ลองดูมันปล่อย มันใจของเรา100%เลยนะครับผม
<laughs>
100%ลองดูครับดูครับใบก็งาน
ดูใช่
ใบเขียวครับลุงก็ติดใจเลยนะครับผม
ครับผม โอ้โหครับ
ลุงติดใจมันก็ลูกก็มันเสมอนะครับผม
ครับผม
เลมอนใหญ่มอนไม่มีนะครับลูกเสมอนะครับผม
ครับเบลลอนลูกเสมอเป๊ะ
ลูกเสมอ
ลูกเสมอ
จริง
ก็สุดท้ายนี้ครับ ผมก็อยากจะให้พี่น้องเกษตรกร ครับลองตัดสินใจใช้ดูครับโสมแดงครับผมคุณหมอฝากเบอร์หน่อยครับ สนใจ
เอามา มาก
สนใจ
โทร
โทรได้เลยนะครับ 081 921 4871 นะครับ
ครับผมก็ครับผมสุดท้ายนี้ ต้องขอขอบคุณข้อมูล
เยี่ยมครับ ครับขอบคุณครับ
คุณซอ
เยี่ยมนะครับลองดูครับ
ครับ
เยี่ยมจริงๆครับ
ครับผมเราต้องขอขอบคุณบริษัทวอลีน่าเน็ตบอร์ด ที่ผลิตโสมแดงอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ 100% มาช่วยให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนได้เป็นอย่างดีครับครับผมสุดท้ายนี้
ครับ
ใครรู้จักเรา
ใครรู้จักเรา
เรา
คน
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 นั้น
นั้น
การ
โชค
โชคด
โชค
ดี
ี
ดี
โสมแดง
โสมแดง
รู้จัก
รู้จัก
ไม่รู้จนโอ้
ไม่รู้จน โอ้ย
ย เย้
เยี่ยม